มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะ พร้อมนะ 两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ两只老虎，两只老虎。
老虎，
跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。จบแล้วครับ
มีเรียนอีกไหมอะครับ
เรียนครับเรียนวันนี้เดี๋ยวเราซื้อจะให้เรียนอ่านนะเดี๋ยวเราซื้อแชร์หน้าจอให้ดู โอเค กดได้ไหม กดที่แชร์หน้าจอเราซื้อได้ไหมครับ
คุณครูตอบคุณตอบทุกคน เข้ามาแล้ว
กดที่เราซื้อแชร์หน้าจอนะครับ กดที่เราซื้อแชร์หน้าจอนะครับ ครับผม ว่าไงลูก
เสร็จยังอะครับ
เพิ่งโหยังไม่ทันได้เรียนเลย รีบไปไหนล่ะ ยังไม่ทันได้เรียนเลยนะ
วันนี้การบ้านมีกี่วิชาครับ
เมื่อเช้าเรียนอะไรบ้างล่ะ
เมื่อเช้าเรียนภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษวันนี้มีการบ้านนี่ แต่วันเนี้ยภาษาจีนไม่มีการบ้านนะ ภาษาจีนมีการบ้านพรุ่งนี้ครับ กดที่เราซื้อแชร์หน้าจอมาได้เลยนะครับ กดได้หรือเปล่า เหมือนเดิมเหมือนเคยเลย วิธีการกดมุมขวาเป็นรูปกระดาษซ้อนกัน2แผ่นนะครับ มุมขวา ครับผม
คุณครูเอาอันนี้ออกไปก่อนได้ไหมครับ
มีใครยังเปิดไม่ได้ไหมที่เราซื้อแชร์หน้าจอมีไหมครับ
ผมเปิดได้ครับ
โอเคครับ
คุณครูเหล่าชื่อครับคุณครูต้องกดออกไปก่อนครับ
ให้เราซื้อกดออกไปไหน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะ ให้เด็กๆปิดไมโครโฟนนะครับ ให้เราซื้ออธิบายการเรียนการสอนของวันนี้ก่อน ปิดไมโครโฟน ปิดไมโครโฟนให้เราซื้อหน่อยนะครับ ถ้าระหว่างเรียนเด็กๆคนไหนมีอะไรไม่เข้าใจหรือมีปัญหาหรือมีคำถามนะครับ ให้เด็กๆนะครับเปิดไมโครโฟนถามเราซื้อได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เด็กๆนะครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ช่วยปิดไมโครโฟนให้เราซื้อหน่อยนะครับ
คุณครูครับคุณครูเอาอันนี้ออกไปก่อนได้ไหมครับ
ให้เราซื้อออกไปไหนอะลูก
แต่ว่าต้องเปิดไมค์นะ เอาอันนี้ออกไปก่อนครับ
อ้าว แล้วให้เราซื้อเปิดอะไรขึ้นมาให้เด็กๆดูล่ะ
คุณครูปิดกล้องก่อนครับ
ปิดไมโครโฟนก่อนครับ
ผมเปิดแล้ว
ปิดไมโครโฟนให้เราซื้อหน่อยครับ
ครับ
เด็กๆช่วยปิดไมโครโฟนให้เราซื้อด้วยนะครับ เราซื้อเช็คดูแล้วนะ ใครยังไม่ปิดนะ ใครยังไม่ปิดไมโครโฟนนะ
เปิดไม่ได้ เชื่อจะเข้าผิดก็ได้นะนี่มาของคุณลุง บอกว่าต้อง
น้องกระติ๊บปิดไมโครโฟนให้เราซื้อหน่อยครับ เลขที่15ลูก โอเค ขอบคุณมากครับ พร้อมแล้วนะ เมื่อกี้นะครับ ก็คือการที่เราได้ทบทวน เพลงเหลี่ยงจื้อเหลาหู เหลี่ยงจื้อเหลาหู ก็คือเสือ2ตัว ที่เราสอนร้องเพลงไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ จะมาเรียน เรื่องเกี่ยวกับ พินอินเหมือนเดิมนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ ทบทวนเพื่ออะไร ก็ทบทวนเพื่อให้เด็กๆนั้น ได้จำได้เรียนที่เราเรียนมานั้น มาดูนะครับ เริ่มเลยนะ พินอิน คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย เป็นคำถามนะครับ พินอินคือระบบการถอดเสียงภาษาจีน มาตรฐานด้วยตัวอักษรโรมัน ตัวอักษรโรมันก็คืออะไร พวก A B C D พวกเนี้ย เรียกว่าอักษรโรมันนะครับ โดยจะคล้ายกับระบบประสมเสียงในภาษาไทย ที่จะมีอะไรเอ่ย พยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์นะครับ เหมือนกับภาษาไทยเลย จะมีพยัญชนะอันที่1 สระอันที่2 แล้วก็วรรณยุกต์ตัวที่3นะครับ ส่วนข้อที่1นะครับ เสียงพยัญชนะภาษาจีน อ่านว่าเซิงหมู่พยัญชนะภาษาจีนนะครับ ข้อที่2เสียงสระวินหมู่ วินหมู่ วินหมู่นะครับ ก็คือสระภาษาจีน ต่อไปข้อที่3นะครับ เสียงวรรณยุกต์อ่านว่าเซิงเตี้ยว ก็คือวรรณยุกต์นั่นเองเรียกว่าเซิงเตี้ยว ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างนะ เซิงหมู่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ปัว ที่เราเคยอ่านไป ปัว พัว มัว ฟัว แล้วก็ต่างๆนานา เดี๋ยวเราซื้อจะสอนอ่านวันนี้ ส่วนข้อที่2สระ สระก็พวกอะไรบ้าง อา อ เอ อี อู วี พวกนี้เรียกว่าสระภาษาจีนนะครับ ต่อไปเซิงเตี้ยว ถ้าภาษาอะไรเอ่ย เราซื้อเขียนคำว่าอะไร ภาษาไทยก็จะมีอะไร เอก อะไรอีก โท แล้วก็อะไร ตี้ จัตวา แบบนี้ถูกต้องไหม แต่ถ้าเป็นภาษาจีนก็จะมีอยู่4เสียง อันนี้จีนนะ
จีน
จีนก็จะมี อินผิง เขียนเป็นเส้นตรงอย่างนี้ อันที่2หยางผิง อันที่3นะครับ สั่งเซิง อันที่4ชี่เซิง นี่ก็คือวรรณยุกต์ เข้าใจนะครับ อันต่อไปนะครับ พินอิน หรือสัตว์อักษรนั้น ครับผม
คุณครูครับ
ว่าไงครับ
วันพรุ่งนี้เหรอครับ วันหนึ่งใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
วันพรุ่งนี้มีการบ้านเหรอครับ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เราซื้อสอนต่อนะครับ พยัญชนะ เราซื้อสอนไม่นานครับ แป๊บเดียว ไม่นานนะ แป๊บเดียวนะ ช่วยตั้งใจฟังด้วยนะ อันนี้เราซื้อจะออกข้อสอบด้วยนะ อย่างที่หนึ่งเลย การออกข้อสอบของเราซื้อ พยัญชนะมีทั้งหมดกี่เสียง กี่เสียงตอบหน่อยครับ มีกี่เสียงเนี่ย เลขอะไร
32
ใช่32ที่ไหนล่ะ
23
มีกี่เสียงครับ
23 เสียง
พยัญชนะมีทั้งหมด23เสียงนะ สระมีทั้งหมดกี่เสียงเอ่ย
36 เสียง
เก่งมากครับ วรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่เสียง
4 เเสียง
สรุปนะครับ พยัญชนะมี 23 สระมี 36 นะครับ วรรณยุกต์มี 4 เสียง ว่าไงครับ
เรียนนานๆได้ไหมครับ
ทำไมอะครับ
อยากไปประเทศจีนครับ
อ๋อ ได้ ตั้งใจเรียนนะอย่าเพิ่งถามเราซื้อได้ไหม เดี๋ยวเราซื้อจะเปิดโอกาสให้ถามนะครับ ตอนนี้ให้เราซื้อสอนก่อนนะ แล้วเราค่อยมาคุยนอกเรื่องกัน โอเคไหม
โอเคครับ
ครับ
คุณครูครับ
อันต่อ ครับผม
ครูลิกก็มีคอมนะครับ
เราค่อยว่ากันนะลูก เรามาเรียนกันก่อนนะ อันต่อไปนะครับ องค์ประกอบของพินอิน เห็นไหม เด็กๆเห็นไหม อันนี้หน้าอะไรเนี่ย เห็นกันอยู่ใช่ไหม
หน้าเสือ
สิงโต ดูนะครับ องค์ประกอบของพินอิน ประกอบไปด้วย อะไรเอ่ย พยัญอะไร
เสียงจือ
ประกอบไปด้วยอะไร อันที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยอะไร ใครอ่านได้เนี่ย
ชนะ
เก่งมากครับ อันที่สอง ประกอบไปด้วย วรรณ
วันนะ
ยุกต์ ตัวที่สามนะครับ ประกอบไปด้วย สะอะไร
สระครับ
สระนะครับ เขาโยงเส้นให้ดูแล้วใช่ไหมว่า พยัญชนะจะอยู่ด้านหน้า วรรณยุกต์จะอยู่ด้านหลัง สระจะอยู่ด้านไหน ข้างบน เข้าใจไหมครับ พยัญชนะอยู่ด้านหน้า
ไปแล้วครับ
วรรณยุกต์
คุณครูครับ
อยู่ด้านหลัง แล้วก็สระอยู่ด้านบนนะครับ
คุณครูครับ
ครับผม
คุณครูมีคอมด้วยเหรอครับ
มีครับ เนี่ยสื่อใช้คอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยลูก
แล้วคุณครูมีโทรศัพท์ไหมอะครับ
ปิด มีครับ เด็กใครเนี่ย นินจาใช่ไหม ใช่
ใช่ครับปุริ
ภูริปิดไมโครโฟนให้เราซื้อแป๊บนึงสิ เราซื้อขอสอนก่อนนะ แล้วค่อยเหลือเราซื้อจะให้เปิดโอกาสให้พูดนะครับ
เดี๋ยว
เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะ
ไปปิดก่อนครับ
ไม่ต้องออกลูก แค่กดปิดก็พอครับ มันจะมีลูกไมโครโฟนอะ แล้วเดี๋ยวเราซื้อจะเปิดโอกาสให้พูดกันนะ อันต่อไปนะครับ ไปไวๆแล้วนะ อันต่อไปก็คือเสียงพยัญชนะเซิงหมู่นะครับ ทีนี้ฟังก่อนนะ ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวซื้อจะเปิดให้อ่านตามนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อ่านว่าปัว
บัว
พัว มัว
วัว
แล้วก็ฟัว
วัว
อันต่อไปนะครับ ด้านล่างนี้นะ ด้านล่างนี้นะ อ่านว่า เตอ
เออ
เธอ
เธอ
เนอ
เนอ
เลอ
เลอ
อันต่อไปนะครับ อันนี้อ่านว่า เกอ
เออ
เคอ
เธอ
เฮอ
เฮอ
ด้านล่างนะครับ อันนี้อ่านว่า จี
จี
ชี
จี
ซี
ซี
ต่อไปนะครับ ด้านล่าง ด้านบนนะ ตรงนี้นะ
คุณครูครับ ทำไมมีรูปมีเนียนเยอะจังเลยอะครับ
มันเป็นสื่อการสอนนะลูก ให้ตั้งใจเรียนก่อนนะ แล้วค่อยว่ากันนะเรื่องรูปประกอบต่างๆนะ อันนี้นะครับ อ่านว่า จือ
ปิดกล้องแล้วครับ
ชือ แล้วก็ซือ
ซือ
ต่อไปด้านล่างนะครับ จือ
จือ
ชื่อ
ชื่อ
ซือ
ซือ
ยือ
ยือ
อี
อี
อู
อู
หมดแล้วนะครับ ทั้ง 23 เสียงนะ ที่เราซื้อบอกไว้ว่าพยัญชนะมีอยู่ทั้งหมด พยัญชนะภาษาจีนมีกี่เสียง ใครตอบได้
23เสียงค่ะ
พยัญชนะภาษาจีนมีอยู่ทั้งหมด 23 เสียงนะ อันนี้ก็คือเสียงที่ 1 อ่านว่า ตอนนี้เปิดไมโครโฟนได้เลยครับ เดี๋ยวให้อ่านตามนะ เด็กๆเปิดไมโครโฟนได้เลยครับ
เปิดแล้วค่ะ แป๊บค่ะ เปิดแล้วครับ
ครับ
เปิดแล้วค่ะ
ครับ
แบงค์ไม่เปิดครับ หนูเปิดแล้ว
ใครอ่ะ อันนั้น
เนี่ยคนเนี้ย
นั่นชื่อกล้องเหรอ
เนี่ยไม่เปิด
คนนี้ชื่อกล้องเหรอ
ปิดไอ้นั่น ปิดอะไรนะ ปิดไมค์ลำดวนอ่ะลำดวน
เปิดไมโครโฟนได้เลยครับ
เอียะ
พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะครับ
ครับ
พยัญชนะมีอยู่ทั้งหมดกี่เสียง ใครตอบได้
3 เสียงค่ะ
3ที่ไหนล่ะ มีทั้งหมดกี่เสียง
เสียง
ไม่ใช่32นี่เลขอะไรเนี่ย
23 เสียง 2 เสียงค่ะ 23 เสียง
เลข2กับเลข3นะครับ อ่านว่า23นะครับ พยัญชนะมีทั้งหมด23เสียง เสียงที่1อ่านตามพร้อมกันนะครับ ปัว เสียงที่2นะครับ อ่านตามพร้อมกันนะ พัว
วัว
มัว
วัว
ฟัว
วัว
ต่อไปด้านล่างนะ เตอ เธอ เนอ เลอ ต่อไปอันนี้นะครับ เสียงต่อไปนะ เกอ เคอ เฮอ ต่อไปด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ จี ชี ซี
คุณครูครับคุณครูครับ
ครับ
เสร็จยังอะครับแบตจะหมด
เราสักครู่นะ อันนี้สุดท้ายแล้ว อันต่อไปอ่านว่า จือ ชื่อ ซือ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายแล้ว อันนี้บรรทัดสุดท้ายแล้วนะ อ่านว่า จือ ชื่อ ซือ อันนี้อ่านว่า ยือ อันนี้อ่านว่า อี สุดท้ายตรงนี้อ่านว่า อู อู โอเคนะครับ เดี๋ยว บางคนแบตหมดกันแล้วใช่ไหม บางคนก็แบตหมดแล้วใช่ไหม
ครับบางคนก็แบตหมดแล้วผม เคยแบตหมดแล้ว
ถ้าอย่างนั้นนะ วันนี้นะครับ การบ้านของเราซื้อนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะอัพวิดีโอนี้ให้ไปดูทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะ แค่นี้นะครับ การบ้านของเราซื้อ
อีกแม่ก็เชิง
ใครมีอะไรจะถามเราซื้อไหมครับ
มี
ใครมีอะไรจะถาม มีอะไรจะถามเราซื้อไหม ใครมีอะไรถามเราซื้อ ใช่ครับ เสร็จแล้วครับ
ผมรอแล้วครับ
ใครมีอะไรจะถามถามได้เลยนะ
ครูครับผมขอออกไปก่อนไปกินข้าวก่อนนะครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ใจเจียนครับ
ได้เที่ยงแล้ว